มึงลุกดิ มึงแกล้งหลับทำไม มึงแกล้งหลับทำไม
จริงหรือไม่ที่เห็นงูไม่ได้เห็นแล้วต้องวิ่งไปจับทันที
หนึ่งในสองคนนี้เคยมีแฟนยังไม่เท่าไหร่นะจ๊ะเลิกกับแฟน แล้วแฟนคนนั้นไปชอบผู้ชายด้วยกันเอง
ส่ง
ว้ายอะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมอู๊ดครับ
เมื่อกี้หนูสลับอะไรนะ
สลับสอง
สิ้นเดือนแล้วต้องกินอะไร
แกลบ
ไม่
ห้องลับมิโค
มิ
เจอกันอีกครั้งกับรายการห้องลับมิโค
ลับมิโค
วันนี้ก็เป็น EP พิเศษอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
เห็นจากพื้นหลังเอ่ยอะไรเอ่ยมีการตกแต่งเป็นในธีมของอะไรคุณณัฐภพ
ลอยกระทง
โอเคถ่ายไปแล้ว
อ๋อผ่านไปแล้วเหรอ
หูมาขนาดนี้ มันก็ต้องเป็นในส่วนของ
ฮาโลวีนอ๋อ
โอเคดีขึ้นปิดรายการเลย
ไม่ใช่มาคริสต์มาส
คริสต์มาสนะ แต่มันไม่ใช่คริสต์มาสธรรมดามันจะมาพร้อมกิจ Jingle Bell คือลุ้นรางวัลคือแบบเยอะแยะมากมายมีการันตีด้วยมีรางวัลพิเศษได้ขึ้นจอ LED ที่ MBK ด้วย
โอ้
เลย
ที่จอใหญ่ๆตรงกลางเมืองอะนะโอ้โห
จอใหญ่เลยตรงนั้นเลยแล้ววันนี้คือแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็น VJ น้องใหม่
น้องใหม่เลย
คนหนึ่งอายุ19คนหนึ่งอายุ18เดี๋ยวเราไปพบกับเขาดีกว่านะกับน้องพอใจกับน้องเจนน่า
แล้วก็ใหม่ไป ครับ พอใจและ เจนน่า มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
ะ
เดี๋ยวให้สองสาวแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพอใจค่ะ
พอใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนน่าค่ะ
เย้พอใจกับเจนน่า พอใจไลฟ์มานานหรือยังเอ่ย
ไลฟ์มาเดือนที่แล้วค่ะ
โอ้ใหม่มาก แกะกล่องสุดๆแล้วเจนน่าล่ะ
เพิ่งไลฟ์อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
โอเคใหม่กว่า
โอ้ไม่กว่า
ใหม่กว่า ที่เชิญน้องๆมาวันนี้แต่งตัวแบบนี้นะในธีมคริสต์มาสก็คือเราจะมีกิจกรรม Jingle Bell
ใช่
นะประมาณปลายปีนี้แหละธันวาเดี๋ยวรอประกาศวันอีกทีนึงน่าจะเร็วๆนี้เนาะทุกคนน่าจะได้เห็นแบบว่าแบนเนอร์ในแอปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำเดือนธันวาลุ้นรางวัล
น้องๆเขายังไม่รู้
น้องๆก็ยังไม่รู้เซอร์ไพรส์แต่บอกเลยว่าใหญ่ที่สุดในช่วงปลายปีตั้งแต่เคยมีมันเลย ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่5ที่6ติดกันแล้วกับ Jingle Bell รู้สึกยังไงบ้างกับ Jingle Bell ที่จะมาถึงนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแล้วสิก็ยังไม่เคยเจอเลยอะเนาะ
ทัน Miss Mico ไหม
ไม่ทันหุยจริงๆอะก่อนที่จะไปรู้ลึกรู้เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ
ไม่ทันค่ะ
Jingle Bell เนาะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงนี้กันก่อนดีกว่ากับห้องลับห้องลว
เย้
ง อ่ะเข้าสู่ช่วงนี้ห้องลับห้องล
เย
วง
้
เป็นช่วงเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครรู้มาก่อน อาจจะรู้แล้วแต่ว่าเรามาจะแบะไต่ในช่วงนี้นะว่ามันจะลับขนาดไหน
อืม อ่ะเริ่มที่แบบน้องพอใจก่อนดีกว่า
โอเค
ดีไหม
ยังไงเอ่ย
ใช่คือน้องพอใจเขามีคนบอกมาเป็นคนที่มีสัมผัส sixth sense อย่างเงี้ยหรอสัมผัสพิเศษอย่างเงี้ยหรอ
ว้ายจริงปะเนี่ย
ใช่ไหม
จริงค่ะ
ว้ายยังไงยังไง
ถึงว่าเมื่อกี้เข้ามาไฟกระพริบนะ
เออนั่นน่ะสิ
โอ๊ย ลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าคะ
อาจจะใช่
ก็ ถ้าที่หนูแบบว่าสัมผัสได้ครั้งแรกเลยก็จะเป็นแบบช่วงม.3หนูว่าอยู่บ้านคนเดียว
อือหือ
ปิดไฟเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะมีแบบเสียงผู้ชายมากระซิบข้างหูหนูแบบ
อืม
ว้าย
สวัสดีครับ แบบนี้ค่ะ
อ่า
ว้าย
ใช่แล้วไม่มีใครอยู่ที่บ้านใช่ค่ะแค่สวัสดีครับแต่หลังจากนั้นหนูก็เจอเรื่อยๆแต่ว่ามันืจะมีเรื่องที่แบบน่ากลัวที่สุดค่ะก็คือตอนนั้นหนูนอนอยู่ในห้องของหนูแล้วแบบ
กระซิบแค่นี้เลยว่าสวัสดีครับอืม อ ม อืม
หนูอะเพิ่งตื่นเลยแต่ว่าหนูรู้สึกตัวแล้วแต่หนูอะยังไม่อยากลืมตา
อืม
หนูก็เลยแบบว่านอนนอนต่อไปแบบหลับตายังไม่ลืมตาค่ะจนกระทั่งเหมือนได้ยินเสียงแบบคนน่ะเปิดประตูเข้ามาในห้องหนูแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็จะมีเสียงผู้ชายที่แบบดูมีอายุ
อืม
เป็นพ่อหรือเปล่า
หลายๆตอนแรกหนูก็คิดแบบนั้นค่ะแบบดูมีอายุหลายๆคนเดินเข้ามาใน
เออ
หลายคนด้วย
ห้องแล้ว ใช่ค่ะแล้วพูดแบบว่าเนี่ยนี่ไงนี่ไงดูสิลูกสาวมันลูกสาวมัน
ว้า
แบบนี้
ย
โอ
ตอน้นั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูคิดว่าพ่อคงพาเพื่อนมาบ้านแล้วก็พามาดูหนูนอนมั้งคะหนู
อ่าฮะ
พ่อพาเพื่อนมาดูหนู
คิดแบบนี้
ดูนอน
นอน
ใช่หนูก็คิดแบบนั้นค่ะแล้วจนกระทั่งแบบ
คือเราเห็นเป็นรูปร่างชัดเจนเลยเหรอ
หนู หลับตาค่ะแต่หนูได้ยินทุกอย่าง
ได้ยิ
อ๋อ
น
ใช่ค่ะรู้สึกอะไรแบบนี้แล้วก็มีแบบสักพักหนูได้ยินเสียงแมวหนูร้องแล้วก็แบบรู้สึกว่าแมวหนูอะเดินเข้ามาในห้องหนู
หู อืม อือหือ
แล้วทีเนี้ยพอ
แมวเดินเข้ามาในห้องหนู
ใช่ค่ะแมวเดินเข้ามา
แล้วหนู
แมว
ในห้อง
วิ่งวิ่งหนูแมวไหมหนูวิ่งหนีแมวไหม
จะมากินหนู
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อคนละหนู
เออ
คนละหนู
หนูคนละ
อ๋อโอเคโอเค
คนละหนู
หนูคนละหนูกัน
โอเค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 อ่าอ่า
ใช่หนูก็แบบพลิกตัวเป็นเปลี่ยนเป็นนอนคลุมโปงแทนตอนนั้น
อืม
แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบมีความรู้สึกว่ามีคนอะยกแมวอะค่ะเหมือนยกอะไรแล้วเอามาวางไว้ตรงผ้าห่มที่หนูคลุมโปงอยู่แบบหนักๆเลยวางดังตุบแล้วผ้าห่มหนูก็ยวบลงมาตอนนั้นหนูลืมตาแล้วแต่ลืมตาในผ้าห่มคือผ้าห่มหนูยวบลงมาทีนี้พอหนูคิดว่าอ้าวพ่ออะคงอุ้มแมวมาวางบนเตียงแกล้งหนู
อือหือ อืม อ่า อ่าฮะ
ยังจินตนาการไปถึง
อืม
ใช่ยังคิดว่าเป็นพ่ออยู่
พ่ออยู่
อืม
หนูก็เลยแบบโอเคจะเอื้อมมือไปกอดแมวแต่ทีเนี้ยพอจะเอื้อมอะค่ะแบบอยู่ดีตัวหนูมันก็หนักแบบหนักมากหูหนูอื้อเหมือนแบบมีแรงแบบมหาศาลนะคะแบบทับตัวหนูไว้อยู่แล้วหนูขยับไม่ได้สักพักก็แบบมีเสียงแบบว่าผู้ชายเนี่ยแหละค่ะแบบกระซิบบ้างตะคอกบ้างว่าแบบว่าลุกลุกลุกมึงลุกดิมึงแกล้งหลับทำไมมึงแกล้งหลับทำไมแบบเนี้ย
อือหือ อืม อ่า โอ้
ว้าย
แบบพูด
ย
เปลี่ยน
พูดซ้ำๆอย่างเงี้ยแบบหนูก็ตกใจหนูแบบอะไรหนูก็แบบพยายามดิ้นแต่หนูก็ขยับไม่ได้แล้วหนูแบบสวดมนต์
เออเออ ฝันไหมเราฝันหรือเปล่า
ไม่ฝันค่ะเรื่องจริงเลยแล้วหนูก็แบบพอสักพักเสียงมันก็จางไปเรื่อยๆหนูก็เปิดผ้าห่มเลยลุกเลยแบบ
เรื่องจริงเลยเออ อือหือ
ห้องปิดประตูอยู่ไม่มีแมวไม่มีคนแล้วห้องหนูก็ล็อกเอ้ยแบบห้องหนูก็ล็อกห้อง
แล้วก็โล่งๆห้องก็รก
ห้อง
ห้องหนูก็
ก็ล็อก
รกอยู่แล้ว
รกโอเคโอเคโอเค
ล็อกอยู่แล้วห้องล็อกอยู่อย่างเงี้ยหนูก็
ปกติรกอยู่แล้ว
อืม
เพิ่งมานั่งคิดได้ว่าพ่อเราจะพาเพื่อนเข้ามาดูเรานอนทำไม
เออนั่นน่ะสิ
ทำไมเออ
ใช่
นั่นน่ะสิ
ใช่
แล้ว
เออ
ปกติเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบเปิดประตูหนูก่อนโดยไม่ขอไม่เคาะอะไรอย่างงี้เลยหนูก็ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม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  อ่ะเรื่องต่อมา
เรื่องต่อมาเดี๋ยวขอถามเจนน่าก่อนดีกว่า
มา
คือชื่อเจนน่าเนี่ย ไม่ค่อยจะได้ยินบ่อยๆ
อืม
ทำไมถึงชื่อเจนน่าเดี๋ยวขอถามชื่อมาก่อนทำไมถึงชื่อนี้เอ่ย
จริงๆอ่ะหนูชื่อเจนเฉยๆค่ะแต่ว่าแบบว่าในห้องมันมีหลายเจนหนูก็แบบ
อ่า อืม
อ่า
มันจะมีเจนนี่เจนนั่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มัน
อ๋อ
เจน
เจน
จะมี
นี่
นี่เจน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะเดี๋ยว
นั่น
ไม่ใช่
เจน
เจนนี่เจน
ไม่ใช่
นู้น
โน่น
ไม่ใช่
เจนนั้น
เอออ่า
มันจะมีเจนนี่มันจะมีเจนสองคน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะมีเจนนี่กับเจนน่าสองคนหนูก็เลยเป็นเจนน่า
อ่า อ่า อีกคนหนึ่งชื่อเจนนี่
ใช่ค่ะ
และเจนโน่น่ะ
มีอีก
มาเอามีอีก
หยอกหยอกหยอก
อ๋อ
อ๋อล้อเล่นก็ว่าไปแต่ว่านี่ก็ชื่อเจนเหมือนกัน
หยอก เจนอะไรคะ
เจนนุ่นโบ
เออ
เจนค่ะ
เจนค่ะเจนค่ะ
เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
เอออ่ะเรื่องต่อมาของน้องพอใจดีกว่า
ของน้องพอใจของน้องพอใจ
เนาะเห็นมีคนบอกมาว่าเคยเฉียดตายบนเครื่องบินจริงไหม
เพลงหลอดต้องมาแล้ว
จริงค่ะ
มันเป็นยังไงไหนไหนลองเล่า
อ่า
ก็ตอนนั้นหนูประมาณ3
สิ
ขวบเองค่ะ
3 ขวบ
อ่
ใช่แล้วไป
หนูจำได้ยังไงลูก
า
พ่อเล่าให้ฟังค่ะ
อ๋อพ่อเล่าให้ฟังเออเออเออ
ทุกแบบโตมาทุกคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าแบบเนี่ยเกือบไม่ได้โตแล้วเกือบไม่ได้
เออเออเออ
อ
โตมาทำตัวแบบนี้แล้ว
ืม
อืม
เออใช่เขาก็พูดกับหนูเนี่ยก็คือตอนประมาณ3 ขวบไปเที่ยวสิงคโปร์กับที่บ้านค่ะที่บ้านพาไปแล้วทีนี้ก็ตอนนั้นน่าจะอยู่บนกระเช้าลอยฟ้าอะไรสักอย่างพ่อบอกอยู่ดีไข้หนูอะขึ้น
ครับ อืม
สูงมากแล้วหนูแบบตาลอยอะไรไม่รู้เรื่องเลยแบบ เรียกก็แบบว่าไม่รู้สึกตัวหนูแบบตาลอยจนแบบเขาอะก็รีบแบบว่าตีตั๋วกลับเลยได้บนเครื่องบินอะหนูชักบนเครื่อง
อืม
ชักเลยเหรอ
บินใช่ค่ะน้ำลายฟูมปากแบบว่าก็เกือบไม่รอดแล้วแบบว่ามันเครื่องมันแป๊บเดียวค่ะแบบชั่วโมง
อืม อุ้ย อืม ครับ
อืมอืมอืมชั่วโมงกว่า
เดียวน่าชั่วโมงเดียวใช่ก็ถึงเขาก็เลยแบบรีบพาเข้าโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามาช้ากว่านี้
อืม นี่พาไปโรงพยาบาล
น้องเขาไม่รอดแล้วนะแบบเออดีใจที่แบบยังรอดใช่
ก็ยังดีที่แบบบินไปแค่สิงคโปร์
ใช
โอ้เนาะ
เนาะไม่ได้บินไปอเมริกา
่ค่ะ
ใช่ก็คือ
อเมริกาไม่น่าโตแล้วค่ะ
อะไรจริงๆน้องเจนน่า
เจน่า
ผมสั้นนะคะ
อุ๊ย
วิ
อัน
อุ๊ย
จริงเหรอ
นี้อะความลับนางฟ้า
ความลับนางฟ้าจะมาเผยที่นี่ไม่ถูกต้อง
ที่นี่
คือก่อนเข้ารายการยังผมสั้นอยู่เลย
เพิ่งจะขอต่อนะ
เพิ่งจะยาวมาตอนนี้ล่ะ
มันเสกได้เลยมัน
เราจะเปิดเผยกันตรงนี้เลยเหรอ
เราเปิดเผยกันตรงนี้เราความลับนางฟ้าเอาลองดูสิไม่ใช
จะแกะตรงนี้เลยเหรอไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เรามีแบบเรื่องเล่าอะไรเหมือนพอใจไหม
่ มีจ้ามีสายกระซิบมาบอกว่าเจนน่าของฉันเนี่ยชอบอมเท้าแมว
มีนะ มีเหมือนกัน ฮะ
หนูแบบว่าหนูชอบแมวไงคะแล้วแบบว่ามันน่ารักอะยิ่งแมวแบบแมวส้มขนฟูๆอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นหน้ามันหนูก็แบบ
อืม อืม
เออ อย่างเงี้ยหนูแบบ
อ่ามันเคี้ยวมันเคี้ยวอ่
ใช่หนูชอบแบบอ
คือเรามี
า
feel อยากกินมังคุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไงเท้าแมวแบบ
เออ
คือแบบมันเหมือนไส้เอ้ยเหมือนเขี้ยว
มัน
อ๋
เหมือนเขี้ยวอะไรอย่างงี้
เคี้ยวมันเคี้ยว
อมันน่ากัด
ใช่ใช่ทั้งเท้าแมวทั้งหัวแมว
อืม
แล้วนอกจากแมวหนูเคยกัดเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เลย
ฉันว่าใช่แน่ๆเลย
ถ้าหนูตอบว่าหนูเคย
เห็นไหมฉันว่าแบบมันหมั่นเขี้ยวเหรอใคร
มันเหมือนเขี้ยวเพื่อน
เพื่อนหรือว่าใคร อ๋อโอเคไม่ใช่พ่อใช่แม่เนาะหรือว่า
น้องพอใจครับก็คือจริงหรือไม่ ที่เห็นงูไม่ได้เห็นแล้วต้องวิ่งไปจับทันทีเลย
จริง
วัด
โ
ค่ะ
ทำไมเนี่ยเราอยู่ในชมรมคนชอบกินงูสิงเหรอหรือยังไง
ห
หนูชอบงูมาก
เป็น exotic อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพวกสัตว์ exotic หนูจะชอบมากโดยเฉพาะงูแบบเวลาหนูเห็นงูที่แบบตามทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแล้วถ้าหนูประเมินแล้วว่าเออมันอะไม่มีพิษ
เออ อ่าฮะ
หนูจะวิ่งเข้าไปจับค่ะแบบขอจับขอสัมผัสนิดนึง
ว้าย
อ่
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อย่าทะลึ่งเบเบ
า
ใช่
เป็นนักเรียนบ้านสิริธิรินหรือเปล่าพูดภาษาพาเซลหรือเปล่า
อืม
เออ
อย่างนี้หรือเปล่า
หลังหัว
ภาษางูเลยแล้วมันความชอบนี้มันเป็นเริ่มจากตรงไหนอ่ะเรารู้ตัวไหม
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ก็คือแบบรู้ตัวอีกทีก็คือชอบงูไปเลย
ใช่ค่ะแบบชอบมากอยากเลี้ยงตั้งแต่แบบว่ามัธยมได้มั้งคะแบบขึ้นมัธยมมาแบบอืยากเลี้ยงงูอยากเลี้ยงทุกงูอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม อืม
เรื่องงูอ่ะเข้าใจได้แต่มีอีกคนนึงจ้า
อืม
หนึ่งในสองคนนี้เคยมีแฟนยังไม่เท่าไหร่นะจ๊ะเลิกกับแฟน
อืม
แล้วแฟนคนนั้นไปชอบผู้ชายด้วยกันเองเปลี่ยนรสนิยมไปเลย
อืม
เขาแบบเสียใจมากอ่ะ
เป็น hurt ไปเลยเป็นบ้าไปเลย
แล้ววันนี้เขาก็มาอยู่ข้างหลังนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับผม
ยินดีต้อนรับคุณ
ไม่มีนะไม่มีใครช่วยขัดด้วยนะ
ไม่มี ยังไงเจน่า
เอา
เราเฉลยเลยดีกว่าอ้าว
ล่วง
อ่ะ
หมวกร่วง
เอาห่วง
อุ๊ย moment ป้าแก
อุ้ยจิ้น
โมเมนต์มาก
แล้ววันนี้เขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม
อ้าวฉันเองเหรอ
ได้เลยมุกนี้
เกือบตายอ๋อคือมันเป็นอย่างนี้นะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ให้เจ้าตัวเล่าเอง
ได้
ทราบตอนไหนคะว่าชอบผู้ชาย
ไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของเจน่า ไหนให้เจน่าเล่าดีกว่า
อืม
ก็ตอนที่หนูคบกับเขาหนูก็แบบว่าก็รักกันดีปกติเขาก็เหมือนผู้ชายทั่วไปคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เหมือนไหมผู้ชายทั่วไป
เหมือนหล่อขนาดนี้
อ่า
พี่เหมือนผู้ชายแต่ไม่ทั่วไปแปลกๆคบกันทั่วไปยังไงเป็นผู้ชายปกติ
ก็ เวลาปกติหนูก็ดูไม่ออกหนูก็แบบ ผู้ชายปกติอะค่ะก็รักหนูปกติอะไรอย่างนี้แต่เหมือนแบบพอตอนเลิกกันอะเขาก็ไม่ได้เหตุผลชัดเจนว่าเออทำไมถึงเลิกอะไรประมาณ
อืม
คบกัน
นี้
อืม
นานไหม
ก็สักพักอยู่
สักพัก
ก็พอรู้ใจกันบ้าง
พอรู้ใ
อืม
ใช่แล้วแบบพอเลิกกันไปหนูก็เหมือนไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วมีวันหนึ่งหนูก็แบบเอ๊ะนึกถึงขึ้นมาหนูก็เลยไปแบบส่องไอจีเขาเปลี่ยนหนูพูดชื่อได้ไหมอะ
จ พูดได้
เขาตอนแรกตอนคบกับหนูอะค่ะเขาชื่อวินแล้วตอนนั้น
ชื่อพี่วิน
พี่วินแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นเคที่
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
แรงไปปะ
หนูก็แบบ
เคที่เลยเหรอ
ใช่เป็นแบบเคที่แล้วก็แบบแต่งหน้าแบบ drag queen ผมยาวเลย
ผมยาวเลยปะ
drag queen เลยอย่างนั้นเลย
แกแรงเกิน
แรกเลยเหรอ
ใช่ หนูก็แบบ อาจจะทำให้เขาพบทางสว่างอะไรอย่างงี้
เราไปช่วงต่อไปกันดีกว่า
ไปช่วงต่อไปดีกว่าเนาะ
เนาะ นะครับกับห้องลับห้องไลน์
ห้องไลฟ์
เย่
เราอยากถ่ายบรรยากาศให้ดูมากเลย
มาเลย
อันนี้ค่ะอันนี้พี่ทีซีค่ะสุดหล่อ พี่พอใจค่ะ
คอมเมนต์บอกว่า
พี่นันผมค่ะ
หนีมาบ่นด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ หนูทำท่าเป็นแกะให้ดู
เออเออ
พี่เดนิโน่นะคะ อุ๊ยอุ๊ย
มาแล้วมัน
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
เอ้ยภู
ภูภูน่ารักอ่ะ
อะไรทำไมไลฟ์กลางวันมันเกลือมันออกเยอะเหรอ
ขอบคุณค่ะ พี่สายขอบคุณค่ะอุ้ย
อุ้ย
ของขวัญมาแล้วเปล่า
พี่ทีมงานน่ารักอ่ะ
ขวัญ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขวัญเยอะนะ
ได้แล้วทุกคนตอนนี้เหมือนอะไรนะไลฟ์สดขายของ
ใช่ใช่
10 นาทีนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ 10 นาทีนี้เท่านั้น10 นาทีนี้เท่านั้น
10 นาทีค่ะ flash sale ค่ะพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ
กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย
พี่เบิร์ดขอบคุณค่ะพี่
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ๊ยมาแล้ว
ใหญ่ปะเนี่ย
โอ้ยพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ
ต่อ
หนึ่งเพชรก็ไม่ถึงว่าเกลือ
ปึ้ง ไว้
ไว้
ได้แล้วได้แล้วเริ่มไม่เกลือแล้ว
ไว้
ไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วปัง
เริ่มไม่เกลือแล้ว
พี่ที่เป็นคนนั้นในเรื่องของหนูหรือเปล่าเนี่ย
ไหนคนไหน
แฟนเก่าหนู
ฉันเองเหรอ
ใช่
ทรงนี้เลยไหมแฟนเก่าหนูอะ
คล้ายๆ
แต่ฉันไม่แรงนะ
ถ้าเขาไม่แมนแล้วล่ะหนูตั้งแต่แรก
ไม่ต้องเขาก็หนูเขาแบบกล้ามโตอย่างเงี้ย
เออ
เล่นกล้ามเลยเหรอ
เล่นกล้าม
ฉันก็มีกล้ามนะ
แต่แล้วแบบเกเล่นกล้ามแล้วไปเป็นแดกคือสวยนะหนูชอบ
เห็นไหมไม่เกลือไม่เกลือ
อุ๊ย ทำไมพี่ที่ซีไม่เกยอยู่คนเดียว
เออว่าเราเป็นแอดมินไง
เขาหวานหวาน
เหลืออีก1 นาที
<laughs> วาย
อีก1 นาทีครึ่ง
สวยจะตายนี่
ส่งอุ๊ย
วายอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
อีก1 นาทีสุดท้ายถ้าพี่ส่งให้หนู999คอยหนูปีนต้นคริสต์มาส
เฮ้ย ไม่ได้นะคะ
ต้นใหญ่มากหนูตัวเล็กตัวน้อย
น้องหมูเด้ง
ต้นคริสต์มาสน่ารักไหมคะของเมโก้
ต้องคิดว่าน่ารักไหมคะอันนี้อันไหนน่ารักกว่ากัน
ต้นคริสต์มาสค่ะ
อ้าว
อ้าวช็อต
เพราะเป็นคนทำ
อย่าช็อตอย่าช็อต
นะคะ
10 วินะคะ10 วิหนูจะลงแล้วพี่
เดี๋ยวมาเคาน์ดาวน์ไปพร้อมกันนะคะ 10
เอ อ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้ว
9 8 7 6 5 4 3 2 หมดเวลา
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะตอนนี้อุ๊ยพี่ดีซีขอบคุณค่ะของขวัญวันนี้หนูได้เท่าไหร่โบนัส 50% นะคะ
เฉพาะ10 นาทีนี้เท่านั้น
อุ๊ยอะไรคะพี่ขอบคุณค่ะ
อุ้ยมาแล้วไม่เกลือจ้านี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โบนัส 50% ช่วย
นี่ นี่
อุ้ยไม่เกลือ
หนูด้วย
หรือเราต้องเต้นเรียกของขวัญ
เออไหม
ของขวัญ
เต้นเลยเหรอ
ยายแรมเข้าไหมกับคริสต์มาสเข้า
อ้าว
เข้า
มันเต้นยังไงนะ
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าวตาคมสมใจเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวตาโตเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยขนาดนั่งไลฟ์ไปเนี่ย
ทีนี้เท่านั้นค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยมาแล้วตั๊กต่าย โอ้โห เพลงมันมากคุณพี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แต่เราจะตัดออกได้ใช่ไหมคะเพลงนี้
ท่อนเดียวพอค่ะจะได้ไม่ติด
โอเค
โบนัส 50% 4 นาทีเท่านั้น
ถูกต้อง
ทุกคนคะขอร้องไม่งั้นหนูจะขึ้นไปเป็นจิ้งจกข้างบนแล้ว
จะปีนหลังคาแล้วนะคะตอนนี้
เหลืออีกนิดนึงหนูจะปีนขึ้นไปเต้นแล้วส่งขวัญให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวกลับห้องไปอยากให้ทำอะไรหนูทำหมดเลยส่งมาก่อน
เออ เออ
ส่งมาเท่าไหร่ก็ได้มาทวงหนูเลยให้หนูทำอะไรหนูทำหมดเลยจะให้หนูเขียนชื่อลงเท้าแล้วชูขึ้นกล้องแบบรอบนั้นหนูก็ทำให้ได้
โอ้โห โอ้โห นี่แปลเกิน
ขอบ
2 นาทีสุดท้ายนะคะ
ว้าย2 นาทีสุดท้าย
ให้หนูเปิดหน้ามาทางไรก็ได้
แสดงว่าเป็นของลับของลับคือหน้าม้า
ลั่นเลยอุ๊ย ลั่นเลยอุ๊ยลุกเต้นไม่ได้หนูอยากลุกมา
อุ้ยค้างอ่ะ
ค้างเน็ตไม่ดีอีกแล้ว อุ้ยทำไมเน็ตเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
กลับมาแล้ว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 
กลับมาแล้ว
1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้าย
เท้าหนูใหญ่มากเบอร์ 42 หนูสามารถเขียนชื่อใครก็ได้ลงไป10 คนก็พอเหมือนกัน
ท้าใหญ่กว่าพี่อีกเหรอ
แล้วก็42
ฮะ
42
หนูผู้หญิงจริงเปล่าไหนดู
สวัสดีครับผมอู๊ดครับ
10 วิสุดท้าย
ว้าย10 วิ10 วิ10 วิ
10 9 8 7 6
5 4 3
2 1หมดเวลาแล้ว
bye bye ค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะวันนี้
จบไปแล้วกับห้องลับห้องไลฟ์โอ้ได้กันไปจึ้งนะเยอะนะจ๊ะมาช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วห้องลับห้องเล่น
เกมแรกมันช่วยกัน
ชื่อเกมว่าหลวงจับสลับสี
เย้
ก็คือจะมีผลไม้มาข้างในแบบว่าให้วางให้ถูกสีอะไรอย่างงี้ข้างในอ่ะเราเรียงผลไม้ไว้แล้วเราต้องเรียงผลไม้ข้างบนให้ตรงกับข้างใน เรียงถูก1ลูกรับไปเลย
เท่าไหร่คะ
ฮะ3,000 diamond นะ
ครบ4 ชิ้นได้ 3,000 diamond
ครบทั้ง4ลูก
ถูกต้อง
ถูกเริ่มที่ใครก่อนดี
ช่วยกัน
โอเคอ่ะอันนี้รอบแรกถูกกี่อันพี่1 อัน
ต่อไปครั้งที่2ลองสลับนิดเดียวก่อนเชื่อผมมันจะกลายเป็นแบบว่า ลองดูเราจะได้รู้
ถูกกี่อัน ว้าย เอาแล้วเอาแล้ว
เมื่อกี้หนูสลับอะไรนะ
หนูสลับสอง
รอบที่3อ่ะเราปรึกษากัน
แค่นี้ก็ชัดแล้ว
ใช่ เลิศเลิศเลิศสลายมีการวางแผน
แสดงว่า
รอบที่3
ใช่
เอาละ
มีอีก3รอบใช่รอบที่3
รอบที่3รอบที่3
รอบที่3
ว้าย เฮ้ย เฮ้ยมีคนกระซิบแน่ๆเลยฉันว่า
ใช่ไหม
แค่มีความรู้สึกค่ะ
ว้ายติดแรงเกิน แล้วเกมแรกไปไวขนาดนี้เกม2ต้องเข้าแล้วล่ะ
ไปเลย3,000
ไดมอนด์ งั้นเริ่มเลยเริ่มจากทีมพิธีกรก่อนดีไหม
ได้
เป็นตัวอย่าง
มา
เรามี4หมวด
4 หมวดหมวดอะไรบ้างคะ
สัตว์
สัตว์
ของใช้ในบ้าน
ของใช้ในบ้าน
ผลไม้
ผลไม้
ในครัว
แล้วก็ในครัว
ผมว่าสัตว์ง่ายจะให้น้องไหม
สัตว์ง่ายเนาะเอาให้น้องดีกว่า
อ่า
เอ้ยเราเน้นแบบท้าทายดีกว่าของใช้ในบ้านเอาของใช้
เอายากๆ
เออ
ในบ้านมาเลย
ได้
อันนี้คือพูดอะไรก็ได้เลยถูกไหมห้ามพูดคำนั้นเฉยๆโอเค
ห้ามพูดโอเค
พี่นัดไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่นัดใบ
5 4 3 2ไปค่ะ
ที่เอาไว้ไขเข้าบ้านครับ
กุญแจ
อ่า ต่อมาครับ
เตารีด
ไม่ใช่
อะไร
ดันมีคำนั้น กินข้าวไหนๆแต่ว่าเอามาทำเนี้ย อันสิ่งเนี้ยสิ่งที่เอามาขัดอะไรที่กินข้าว
ฝอยขัดหม้อ
นุ่มๆนุ่มๆฟองน้ำมีคำว่าฟองน้ำอยู่ข้างหน้าถูกต้องครับ
ฟองน้ำ ฟองน้ำล้างจาน
ส่ง เมื่อก่อนนะสมัยเนี้ยเป็นแบบว่าส่ง SMS
โทรศัพท์มือถือ
สมัยนี้ใช่ไหมแต่เมื่อก่อนอ่ะ คนรักกันอ่ะปู่ย่าตายายถูกต้องครับ
จดหมาย
ต่อมาครับผมอันเนี้ยครับเวลาเรานั่งปิกนิกอ่ะนั่งปิกนิกที่สวนสาธารณะ
เสื่อ
ถูกต้องครับ เนี่ยครับ
ไฟเพดานฝ้า
เออ บินบินครับ
นกเอ้ยจบแล้ว
คล้ายๆแมงครับ
คล้ายๆแมงอะไรบินบิน
แมงและอะไรครับอีกอันหนึ่ง
แมลง
เออ
แมลงคือของใช้ในบ้านเหรอวะ
เปิดเสียงออกมาเนี่ยครับอันเนี้ยครับเปิดเสียงออกมา
ลำโพง
อ่าต่อมาครับผมเย็นเย็นครับ
ตู้เย็น
เนี่ยเย็นเย็นแต่สับ
พัดลม
โอเค ทิ้ง
ขยะถังขยะ
โอเคครับต่อมาครับ เหยียบเอาไว้เหยียบอะครับ
พรมเช็ดเท้า
อืม
หมดแล้วค่ะ
ว้าย
เต็มครับ
ได้ไปกี่คะแนนอะ
10 คะแนน
ว้าย
เต็มเลยสุดยอด
แล้ว
ไม่เข้าใจทายก่อน
เฮ้ย เรื่องอะไรอะหมวดอะไรอะ
ครัว
หมวดครัวมา
ครัวเหรอ
ห้องครัวห้องครัว
1 2 3ไปค่ะ
แบนใส่ข้าว
หม้อ จาน
อุ๊ยเวลาสิ้นเดือนแล้วต้องกินอะไร
แกลบ
ไม่
ข้าว มาม่า
มาม่า เห็ดเข็มทองพันด้วยอะไร
โอ้โหยากแล้ว
ย่างเห็ดเข็มทองพันเอาอะไรมาพันเห็ดเข็มทองย่างสาม
ได้ไหมหนังยาง
ของกินของกิน มีเนื้อมีเอ้ยมี
เบคอน
ตัวงอเป็นอะไร
เต่า มันในครัวตรงไหนวะ ช้อน
เป็นสัตว์เป็นสัตว์สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเลแมงดาตัวงอ
น้ำเต้าปูปลา
น้ำเต้าปูปลาหมดแล้วนี่
มีอะไรอีกตัวงอตัวงอ
ม้าน้ำ ข้ามได้ไหมข้ามไปก่อน
ข้าม อุ๊ย
อันนี้ยากจัง
เวลาทำเบเกอรี่ใช่ไหม
เบเกอรี่ ตะหลิวมันเรียกว่าอะไรอ่ะรู้แล้วแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรที่กวนๆอ่ะ
เออ อันนั้นน่ะเออ ว้าย
อ้ายอุ้ยข้อนี้ยากนะ
ได้ไป
3คะแนนเหรอไว้
3 คะแนน
13ไม่เป็นไรสู้ได้สู้ได้ต่อไปเราจะให้ VJ บ้างเริ่มที่เจนน่าเป็นคนใบ้แล้วก็พอใจเป็นคนทาย
ไปในหมวดของ
อืม
หมวดของ
ผลไม้
ผลไม้
อ่า
อุ้ย
ชิวชิวชิว
เอ
ชิ
องั้นเริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยนะคะ
จับเวลาก่อนนะคะ
1 2 3ไปค่ะ
ลิงกินอะไรคะ
ฮะ
ลิงกินอะไร
กล้วย
อ่า
ลิงถือ
เอาละ
ไม่ใช่
กระท้อนมะพร้าว
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยลิงถือกระท้อนเหรอ
ไหทองคำไหทองคำ
ลำไย
เฮ้ย
เออ
จินตลา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สีแดงแดงเปลือกเขียวเขียว
แตงโม
โอ๊ย
แทงของเอแคร์
เมลอน
เฮ้ย
มากเลย
สีเหลืองมีกลิ่นบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ทุเรียน
อืม
สโนไวท์
แอปเปิ้ล
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำกับข้าวใส่อะไรเปรี้ยวๆสีเข้ม
มะนาว
เออ
ๆสีเข้มๆสีน้ำตาล
มะกรูด
สีน้ำตาล
เออ
มีคำว่ามะมีคำว่ามะ
น้ำ
มะพร้าวมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม
เฮ้ย มาทั้งสวนเลยทีนี้
ข้ามค่ะข้ามข้ามก่อนข้ามก่อนเปลือกสีชมพูข้างในสีขาวเม็ดเยอะๆเม็ดสีแดงเม็ดสีดำๆเยอะๆ
ข้ามข้าม
แก้วมังกร
เฮ้ย
อ่า
หมดเวลาค่ะ
ว้าย
นี่เกือบเต็มเกือบเต็ม
ได้ไปกี่คำมา
คืออะไรอ่ะ
สรุปคำทั้งหมด8 ค่ะ
8คำ
เย้
โอ้ย
ได้กี่
อ่ะต่อไปต่อไป
คำอีกห้าอีกหกคำเราชนะ
พอใจใบเจนน่าทาย5 4 3 2เริ่ม
เริ่มค่ะ
ว้ายมายาก
อุ้ยหางยาวๆแล้วชอบไต่บนสายไฟ
เออ
กระรอก
เอ้ย
โอ้ย
ยุงกัด
เอ้ยยุง
ต่อยกับคนอยู่ออสเตรเลีย
จิงโจ้
ว้าย
เอ๊ะเจ้าป่า
แย่
สิงโต
ผี
โอ้ย
ตอบว่าอนง
เออ
ผัว
ชะนี
คล้ายๆเต่า
ตะภาพ
ว้าย
อืม
ดูดเลือด
ปิง
เอ้ย
อืม
หางเป็นลายๆเหมือนสฟิงค์แต่ไม่ใช่หางมีลาย
เสือดาว
ไม่ใช่เป็นตัว
อยู่ในหนัง
ข้ามก่อนข้ามก่อนค่ะข้าม
ข้ามข้ามข้ามค่ะ
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ตำข้าว
ตั๊กแตน
ตำข้าวโคกค่ะ
พี่กับกับพี่กับกับพี่กับกับ
มา
เหลืออันสุดท้าย
อันเมื่อกี้
มัน
อยู่ในหนังด้วยอยู่ในหนัง
คือ
อีกัวน่าเหรอ
มา
หมดเวลา
ไม่ใช่
มาเวลมาเวล
ว้า
รับไปเลย 9 คะแนน
ใบยังไง
รวมคะแนนของ VJ สิ
อ่ะเดี๋ยวย้ายไป
17คะแนน
ว้า
17คะแนน
ว
รับไปเลยคนละ
1,500 diamond
ว้ายไม่แล้วนัดพบจำได้ไงฉันยังจำไม่ได้เลยว่าคนละ1,500ได้มา
อ่านก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอ้อ่านก่อนบอกฉันด้วยนะคะ จบไปแล้วกับการแบบว่าเล่นกงเล่นเกมห้องลับห้องเล่น
เป็นไงเมื่อกี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกเนาะเมื่อกี้ตอนใบได้เยอะนะแต่ตอนตอบเองตอบได้น้อยมาก
ไม่ได้
<laughs> สามข้อเอง
แต่น้องเก่งมากเลยอ่ะหัวไวมากอ่ะตีกับคนออสเตรเลียดูดิ
ใช่ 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 อืม
ตำข้าวเลยพี่จะตอบว่าครกแล้วนะตอนแรกอ่ะ
แต่ผมชอบไอ้เนี่ย
อุ๊ย
ยุงอ่ะแบบ
รู้เลยอ่ะ
แขนแบบหลุดมาอย่างเงี้ยเลย
นั่นดิ
<laughs> ตีแรง
วันนี้ขอบคุณสาวๆมากเลยที่มาร่วมนะแต่ว่าก่อนจะให้สาวๆฝากช่องทางการติดตามอะไรเงี้ยเราขอฝากกิจกรรมก่อน Miss Jingle Bell 2024
เย้
มาตามเชียร์ตามลุ้นได้ลุ้นรางวัลใหญ่ประจำปี มี photoshoot นู่นนี่นั่นขึ้นห้างตอนนี้มีโค้ดเรามีโฆษณาในรถไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะไปตามดูกันได้
แบบรางวัลมีปล่อยออกมายังว่ามีอะไรบอกเลย
ก็หลักแสนนะคะ
โอ้ย
ว้าย
Fake news ป่ะคะเนี่ย
เรื่องจริงไม่เชื่อไปตามดูเดี๋ยวให้สองสาวฝากช่องทางการติดตามก่อนละกัน
Instagram แล้วกันค่ะ wish me Jenna ค่ะ WISHMEJENNA ค่ะ ตอนนี้ก็ไลฟ์5โมงกับ2ทุ่มค่ะ
สองรอบติดหน้าตรงนี้จ้าไอดี พอใจ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ไลฟ์อยู่ในแอป MICO ค่ะ ID ก็อยู่วันนี้เลย แล้วก็ Instagram ใช่
นี่รู้งาน
Instagram ก็ jjai_v ค่ะ แล้วก็ใน MICO จะไลฟ์ประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ตามมาให้กำลังใจน้องได้ทั้งสองคนเนาะก็วันนี้ขอบคุณสองสาวมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
แล้ว
แล้วเจอ
เจอ
เจอ
กันใหม่
กันใหม่กับห้อง
กันใหม่กับห้องลับ
ห้องลับมิโค
ลับมี